สวัสดีค่ะ วันนี้วิจะพามาทำวุ้นกะทิใบเตยทำใส่ลงในถาด8x8 นิ้วนะคะ หรือว่าใครจะทำใส่ถาด7x7 นิ้วก็ได้ค่ะ เนื้อนุ่มๆนะคะ หอมใบเตยทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเริ่มทำไปพร้อมกันเลย ขั้นตอนแรกเนี่ยให้ทำในส่วนของวุ้นใบเตยก่อนนะคะ เตรียมหม้อมาค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป 500 กรัม ตามด้วยผงวุ้น 7 กรัม เราจะแช่ผงวุ้นลงในน้ำเปล่านะคะ เป็นเวลา 10 นาที เพื่อให้ผงวุ้นเนี่ยอ่อนตัวลงเวลาเอาไปต้มจะได้ละลายง่าย ครบเวลาแล้วเอาขึ้นตั้งไฟเลยค่ะ จุดไฟใช้ไฟกลาง คนช้าๆไปเรื่อยๆนะคะ รอให้ผงวุ้นเนี่ยละลายตัวจนไม่เหลือเป็นเม็ดทรายค่ะ นี่นะคะ น้ำเดือดแล้วแล้วก็เช็คดูค่ะ ผงวุ้นละลายหมดแล้วนะคะ ไม่เหลือเม็ดทรายแล้ว ก็ให้เราใส่น้ำตาลทรายลงไปเลยค่ะนี่ค่ะ 140 กรัมนะคะ แล้วเราก็คนให้น้ำตาลทรายละลาย พอน้ำตาลทรายละลายดีแล้วปิดแก๊สเลยนะคะ ปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่น้ำใบเตยเข้มข้นลงไปค่ะ 125 กรัมนะคะ คนให้เข้ากันก็เสร็จแล้วค่ะ ใส่น้ำใบเตยที่หลังนะคะ ไม่งั้นเนี่ยมันจะตกตะกอนค่ะ ให้ปิดแก๊สก่อนแล้วค่อยใส่แบบนี้ค่ะ พอคนเข้ากันดีแล้วเอาไปเทใส่ถาดเลย นี่นะคะ วิใช้ถาด8x8 นิ้วอย่างที่บอกนะคะ ใช้7x7 นิ้วก็ได้ค่ะ มันมีฟองแล้วก็ช้อนฟองทิ้งไป แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ระหว่างนี้ให้เราไปเริ่มทำในส่วนของวุ้นกะทิได้เลยค่ะ เตรียมหม้อมา ใส่หัวกะทิกล่อง 250 กรัม น้ำเปล่า 250 กรัม ผงวุ้น 5 กรัม เราจะคนให้ผงวุ้นจมน้ำนะคะ แล้วก็แช่ทิ้งไว้ 10 นาทีค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยเกิน 10 นาทีก็ได้นะคะ เพราะเราจะรอให้วุ้นใบเตยนะคะ หน้าเขาเริ่มตึงๆ เราจึงจะค่อยเอาวุ้นกะทิที่เราแช่ผงวุ้นไว้เนี่ยไปต้มเนี่ยค่ะ เริ่มหน้าตึงๆแล้วนะคะ เอาไปต้มได้เลยค่ะ จุดไฟนะคะ ใช้ไฟกลาง คนไปเรื่อยๆค่ะ ช้าๆนะคะ จนกว่าผงวุ้นจะละลายหมดไม่เหลือเป็นเม็ดทรายนี่ค่ะ น้ำเดือดแล้วเริ่มเช็คเลยค่ะ ถ้าไม่เหลือเป็นเม็ดทรายติดทัพพีแล้ว เราก็ใส่น้ำตาลได้เลย 50 กรัม แล้วก็เกลือป่นค่ะ1/4 ช้อนชา คนให้น้ำตาลทรายและเกลือละลายนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ในส่วนของวุ้นกะทิเอามาราดได้เลยราดเบาๆนะคะ รินค่ะรินเบาๆ ไม่เช่นนั้นเนี่ยมันจะทะลุวุ้นใบเตยนะเพราะวุ้นใบเตยมันยังอ่อนๆอยู่เลยค่ะ เนี่ยค่อยๆรินจนหมดเลยค่ะ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยนะคะ ถ้ามีฟองก็ช้อนฟองออกได้ค่ะ ปล่อยทิ้งไว้เลยจนกว่าจะเซ็ตตัวค่ะ ผ่านไปประมาณครึ่งชั่วโมงวุ้นเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ ใช้มีดตัดได้เลยค่ะ วิธีที่จะตัดให้เท่ากันง่ายๆนะคะ ก็คือตัดตรงกลางก่อนแล้วซอยตัดด้านข้างค่ะ ฝั่งนี้ก็เหมือนกันนะคะ ตัดตรงกลางและซอยตัดด้านข้าง วุ้นก็จะออกมาชิ้นเท่ากันโดยไม่ต้องใช้ไม้บรรทัดเลยค่ะ ใช้ที่ตักขนมหวานนะคะ ตักค่ะ กดลงไปแล้วก็งัดขึ้นมานะคะ เห็นไหมคะวุ้นใบเตยของเราเนี่ยสีสวยเลย ไม่มีตะกอนของใบเตยเลยนะคะ แล้วก็วุ้นทั้งสองชั้นเนี่ยเกาะกันดีค่ะ ไม่ลื่นแยกออกจากกันนะคะ เนื่องจากว่าเราไม่รอให้วุ้นใบเตยเซ็ตตัวแล้วจึงราดวุ้นกะทินะคะ เราให้เขาหน้าตึงๆอ่อนๆนะแล้วเราทำวุ้นกะทิมาราดเลยนี่ค่ะ ความอ่อนนุ่มกำลังดีเลยค่ะ ไม่แข็งเกินไปไม่นุ่มเกินไป และรสชาติเนี่ยหวานมันพอดีเลย